จูออนแอปสวย
พี่มีถ้วยเล็กๆใส่ซอสไหมคะ
ออนออน
เดี๋ยวก่อนมันเบลอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบลอ
แล้วถ้าคนคนอื่นถ้าคนอื่นมันเฮฮาแบบเนี้ยเนาะเราคิดมาก
หนึ่งเอาเร็วสิ
คิดมากเรื่องอะไรวะ
แบบว่าเพื่อนน่ะทำไมคนอื่นมันชอบคิดมากวะ
อ่ะ อ่ะหนึ่ง
ก็ไม่ได้ถามว่าคิดมากเรื่องอะไรอ่ะ
สอง
ก็ไม่รู้มันนะบางคนน่ะเห็นแบบมันชอบงอนชอบอะไรเงี้ย
หน้ากูว่าเปล่าเห็นหัวแม่งปะเนี่ย
ไม่วอกเว้ย
ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ะ
ไม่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 
ไหนดูดิเห็นหัวแม่งหรือเปล่า
เดี๋ยวอ่ะ
เคยรับสเต็กเลยจ้ะ
ไม่ต้องเลยค่ะคุณดูสามีแล้ว
มีขนมปังแล้วมีด้วยแฮมเบอร์เกอร์
มัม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 
สวยงามอ่ะเฮ้ยมึงเอาให้มันดีๆดิ
หนึ่งสองเอาเดี๋ยวกันนะ อันหนึ่งสองอีนันหน้าฟินว่ะ
สัตว์ที่สุดของที่สุด
เราสองคนมั้ง เฮ้ย
อุ้ย
เราจะเอาท่าไหนที่เราอีป้า
มึงกด มึงกดถ่ายมึงกดถ่ายตรงเนี้ยนะกดถ่ายข้างบนอ่ะ
หนึ่งสองสาม โอเค
มึงจะจิ้มมันโดนเหรอ
อืม
จิ้มตัวเอง
ไหนดูดิ